สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เรามาดู เอ่อจะว่าแกะกล่องเลยก็ได้นะ เพราะมันมี เหตุการณ์อยู่แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็มามาดูเรื่อง อาตัวชุด Special Edition ชุดพิเศษของเรื่อง Frieren เนาะจอคำคำอธิษฐานในวันที่จากลานะครับ Frieren นะครับ ซึ่งซึ่งแน่นอนผมว่าใครๆที่ ที่สายการ์ตูนสายมังงะ สายแอนิเมะแล้วก็มี Netflix ตอนนี้ก็คือแบบ คุณรู้เลยแหละว่ากระแสเรื่องนี้มันมันขนาดไหนอ่า คือคือหลงรักเลยหลงรักเลย แล้วก็ ก็ก็ยอมรับว่าให้มันเป็นที่หนึ่งจริง ๆ นะ คือคือตามอยู่หลายเรื่องแต่ เรื่องนี้มีครบทุกอย่างเลยอะ่ะมันมันดีจริง ๆ ว่ะเพื่อนๆก็งั้นก็มาดูกันนะครับ พอดีผมผมไปต่างประเทศมาแล้วเพิ่งกลับมาแล้วก็ได้ได้เพิ่งได้แกะกล่องยนโฉมเจ้า ชุดพิเศษ เล่มเก้าเองครับ เนาะก็ อะไรดีผมไม่แน่ใจ แล้วก็ไหนๆก็ดูแล้วก็เลยเอาเล่มเล่มแปดมาแกะดูหน่อยแล้วกัน เล่มแปดเนี่ยผมผมซื้อลืมซื้อซื้อไม่ทัน นะครับ แล้วก็ เนื่องจากซื้อไม่ทันเราต้องซื้อผมผมผมเล่าไปแล้วเนาะในในในคลิปที่แล้ว ว่าผมอะกด กดจาก Shopee มา แล้วก็ ร้าน Shopee เนี่ยก็ส่งมาแบบนี้ ส่งมาแบบนี้ คือมันก็ คือมันก็ขัดใจอ่ะ มันมีมันมี cover มันมี cover นะ cover ข้างนอกเงี้ย ตึ๊กตึ๊กอย่างงี้ แต่มันก็บางๆ แล้วก็มันคือคือมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่แบบ คือของทุกอย่างอะมือหนึ่ง แต่เขาไปแกะหมดเลยไง ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะแกะเพื่ออะไร ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาก็บอกว่าเออมันมาอย่างนี้แล้วเขาก็แกะ แล้วก็จะแกะเพื่อ <laughs> เนาะก็ก็นี่ย้อนอดีตนิดนึงย้อนอดีตนิดนึงก็ สำหรับเรื่อง Frieren เนี่ยมันก็จะมีชุด เล่มเล่มสี่ชุดพิเศษก็คือสี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมเพื่อนแล้วมันก็จะมีแปดนะครับ ดู แล้วเนื่องจากผมได้ชุดมาอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าที่เพื่อนๆได้กันอะชุดที่แปดมันมันอ้วนแบบนี้หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันควรจะอ้วนแบบนี้นะ เพราะทุกอันมันก็อ้วนแบบนี้ไง อ่ะเนี่ยเก้ามาใหม่ อันเนี้ยมาใหม่ล่าสุดถูกไหมครับเก้า เออ เนาะ ก็ ไม่รู้เออคือใครใครใครได้ตัวนี้ไปฝากช่วย confirm ผมนิดนึงว่า แปดมันเล็กๆแค่นี้หรือเปล่านะครับ แต่ของของแถมอะคงจะครบแหละ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา ก็มันก็ มันก็อย่างอย่างเงี้ย แต่แต่คนขายเขาบอกว่า <coughs> อะไรอ่ะ คนขายบอกมาอย่างนี้เลย แต่แต่ไปแกะมันอะผมก็ไม่เข้าใจว่าจะแกะเพื่ออะไร <coughs> คือมันไม่ใช่มาแบบแพ็กเกจ สวยๆอย่างนี้ไงมันมาแบบเนี้ย เนาะก็ก็เลยไม่รู้แล้วก็มาอย่างนี้ไหนๆมันมาเป็นอย่างนี้แล้วก็เลยเดี๋ยวผมก็แกะให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า ว่ามันมีอะไรเพราะผมก็ไม่เคยเห็นเนาะเอาเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มตึ้งตึ้งตึ้ง เนาะก็ก็ไม่เขาก็จะให้อันนี้มาด้วยนะ ผมไม่รู้จักผม ตัวละ ไม่รู้อะไรจะเหมือนกับตัวละครมัน ไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้ป่ะก็ไม่รู้เหมือนกันก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไฟเอาเนาะเล่มแปดเล่มเก้าที่จะมาด้วยก็คือจะมากับ มากับโปสการ์ดถูกไหมครับโปสการ์ดเล่มแปดโปสการ์ดเล่มเก้าก็หน้าเหมือนหน้าปกเลยผมอย่างที่บอกผมไม่ค่อยชอบถ้าเกิดโปสการ์ดมันหน้าเหมือนหน้าตาเหมือนหน้าปกอ่ะมันมันดูขี้เกียจไงไม่รู้ เนาะแต่ก็นั่นแหละอ่ะเราเราก็เก็บไว้ตรงนี้ แล้วก็เก็บไว้ตรงนี้ เนาะให้เพื่อนๆทราบกันว่ามันมากับชุดนี้แหละแปดเก้า <coughs> ก็ เก้านะครับก็ที่เพิ่งมาถึงเก้ามีอะไรบ้าง เอ่อก็ก็ก็มีชุดนี้มีหนังสือมีชุดกล่องซึ่งในกล่องนี้ก็จะมีเนาะ ในกล่องนี้ก็จะมีเข็มกลัดนะครับเข็มกลัด รูปของฮิเมลกับฮิเมลฮิเมลกับ Frieren นะครับซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้เพื่อนๆมีเวลาอยู่ไม่กี่วันใครยังไม่ได้กด ชุดพิเศษเล่มสิบ รีบกด บอกตรงนี้เลยรีบกดคือเล่มเก้าเนี่ย หมดโคตรไวแล้วตอนนี้ก็มี หลายหลายคนกดไม่ทันแล้วก็มีตั้งตั้งรับตั้งหากันอยู่เนาะแล้วแล้วอย่าลืมว่า <coughs> อันนี้มันดังจาก กระแสมันมาจากเมะดังนั้นเนี่ย ก็อยากเตือนเพื่อนๆว่ากระแสมันมาจากเมะแปลว่าอะไรแปลว่าคนสะสมเรื่องนี้เยอะมากแล้วก็คนที่สะสมไม่ใช่ อยู่ใน demographic ไม่ใช่อยู่ในกลุ่มที่สะสมแต่มังงะด้วยไงเพื่อนๆมันมีคนที่ ชอบการ์ตูนชอบชอบแอนิเมะด้วยซึ่งพวกนี้ก็จะไม่อยู่ใน loop ไม่อยู่ในเพจซื้อขายของ พวกตามหาหรือพวกอะไรพวกเนี้ยนึกออกไหมครับเขาเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มพวกนี้ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาซื้อไปเนี่ยเขาจะเก็บหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้ พวกนี้แล้วพวกนี้เวลาเขาจะเขาก็ไม่รู้วิธีขายเขาไม่รู้เพจขายดังนั้นเนี่ย จำนวนพวกนี้เนี่ยก็จะหายไปอ่ะสมมติมันหมดไวมากอ่ะผมว่าหลักร้อยอ่ะ พรึบหมดถูกไหมครับอย่างอย่างเช่นเดียวกับแปดอ่ะพอมันพรึบหมดปุ๊บเนี่ยแปลว่าอะไร พรึบหมดเนี่ยอ่ะตีซะเลยครึ่งหนึ่งไปอยู่กับพวกสะสมพวกพวกเก็บมังงะอีกครึ่งหนึ่งไปอยู่กับพวกที่อยู่นอก นอกจักรวาลคนเก็บคนซื้อขายเลยนะครับอย่างนั้นก็แปลว่า จำนวนมันยิ่งน้อยมันหายไปแล้วนะครับ ก็ก็ก็เช่นกันอันนี้บทเรียนผมก็มาจากแปดนะผมลืมหรือทำวิท่าไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ซื้อ แล้วก็แล้วก็จะถ้าดูราคามันเพื่อนๆเนี่ยชุดเนี่ย ชุดแปดเนี่ยมันร้อยสามสิบเก้าบาท กับชุดที่เก้าเนี่ยสองร้อยสามสิบนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราก็ คือบ่นอ่ะเพื่อนๆก็เห็นที่ผมบ่นอ่ะว่ามัน เฮ้ยทำไม Special Edition มันมาไม่หยุดเลยวะ แล้วก็มันแพงจังวะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็บ่นมาตลอดอ่ะสี่ก็บ่นแต่ก็ซื้อสี่ห้าหกเจ็ดก็บ่นบ่นมาตลอดให้มันการ์ตูนอะไรดังก็ไม่ดังออกมาตลอดทุก <laughs> ทุกเล่มเลยมันจะพิเศษทุกอันได้ไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ไปมาพอได้ดู เออ พอกระแสมันมา เออ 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 มัน deserve it มัน มันคู่ควรจริงๆอ่ะ ก็ก็นั่นแหละ ก็ก็ต้องกลืนน้ำลายตัวเองว่าเออมันคุ้มว่ะ แล้ว แล้วพออย่างนี้ไปไงอะครับ อย่างนี้ไปไงเพื่อนๆ ไม่มีใครบ่นแหละมูมามูลค่าอย่างนี้ไม่มีใครบ่นแหละ <coughs> ตอนนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาซื้อตั้งหน้าตั้งตาจองกัน เพราะอะไร เพราะ เพราะเพราะมันคู่ควรจริงๆ เนาะ นะครับ เนี่ยอ่ะ งั้นกว่าที่จะเย่นยาวผมก็เล่มเก้าผมขอไม่แกะนะครับ เพราะมันมา มันเพิ่งมาแล้วมันก็มาซะ complete อะ เนาะมีมีเข็มกลัดนู่นนั่น ผมจะแกะเล่มแปดให้เพื่อนๆดูแล้วกัน อันนี้อันนี้เป็นอะไรที่แปลกมาก ผมธรรมดาไม่แกะเลยเพราะว่า ยังไงอะ ผมชอบเก็บแบบมือหนึ่งอะแต่อันนี้มันมาไม่ มันไม่ มันมาอย่างเงี้ย ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เปิดให้เพื่อนๆดู ก็ถ้าแกะออกมามันก็จะมี sleeve ถูกไหมครับ มีปก cover เล่มแปด ผมไม่รู้ว่าปกติมันมาขนาดนี้หรือเปล่า แต่ถ้าดูราคาแล้วผมว่ามันก็คงขนาดนี้แล้วมั้ง เนาะ อ่า เปิดออกมาเพื่อนๆมีอะไรก็มีเล่มนะครับ มีเล่ม แล้วก็มี สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์มันก็จะต้องควรจะหน้าตาอย่างนี้ สติกเกอร์ยี่สิบลาย คิดอยู่พักหนึ่งว่าจะแกะให้เพื่อนๆดูดีไหม ก็แกะแล้วกันว่าไหนๆก็ไหนๆก็แกะแล้วนะ ไหนๆมันก็มือสองอยู่แล้วอะนะพอเปิดออกมามีอะไร การ์ด สติกเกอร์ยี่สิบลาย Frieren เล่มแปด อุ้ยสวย เปิดออกมา มี sleeve นะฮะ มีเหมือนกับแฟ้มเล็กๆ โอ้โห โอ้โห มันเนียนเว้ย มันเนียนเว้ย นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ผมก็เพิ่งแกะกับเพื่อนๆตอนนี้แหละ อ๋อ ด้านหลังไม่มีนะครับ ด้านหลังไม่มี โอ้ย คือมันไม่ใช่สติกเกอร์ไก่กาเพื่อนๆ <coughs> ภาพสีสันสวยมาก นะ คือเนียน แล้วก็คือไม่ฉูดฉาด สีไม่ฉูดฉาด สีแบบนวลนวลเนียนเนียนแบบ เข้ากับเรื่อง เข้ากับเรื่อง แล้วก็สวยอะดูดูสตาร์กเลย ดูสตาร์กเลย โอ้ โอเค คุ้ม คุ้ม แล้วก็ราคาตัวเนี้ย อย่างอย่างแอด แอด อะไรนะครับ แอดแอร์บอกอะคือชุดเนี้ยมัน มันหมดไวมาก เพราะราคามันถูกไง เพื่อนๆดูเนี่ยมันร้อยสามสิบเก้าบาท หมดพลึบไปแป๊บเดียวแล้วผมก็ซื้อไม่ทันเนาะในสิ่งที่ได้มาก็คือประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็เล่มนู่นนี่นั่น ก็ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องหา ผมก็จะเก็บวิธีของผมละกัน เพราะว่ามันมันแกะมาแล้วไงเพื่อนๆเนาะก็เพื่อนๆก็เห็นกันแล้วเนาะมันมาเป็นสติกเกอร์สวยๆ เก็บอยู่ข้างในอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะจับมันใส่ อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ลมแป๊บไล่ลมแป๊บ โอเค <coughs> อืม ผมก็จะเก็บในนี้ อีกรอบนึงแล้วกัน เพื่อความคงทนนะครับ ก็ หลายๆคนอยากจะขึ้นรถไฟอันนี้ว่าเฮ้ยมันดีไหมมันเจ๋งไหมดีจริงหรือเปล่าเรื่อง Frieren เนี่ยคำอธิษฐานในวันได้จากลา ผมจะบอกเพื่อนเลยว่าหลายๆคนเนี่ย <coughs> ไม่คิดว่ามันดีแต่ว่า มันมันดีจริงๆ แล้วจะถามผมว่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ส่วนตัวผมนี่ก็จะ ผมมองผมมอง ท่าทางผมมองแนวทางแล้วอะ โดยรวมผมว่าทุกคนก็ก็รู้กันอยู่แล้ว มันเป็นงานมันเป็น ปาร์ตี้ตามชื่อของมันเลยนะครับ เป็นปาร์ตี้ที่สองของหลังจาก ปาร์ตี้ชุดแรก อย่างที่ผมพูดไว้ในใน ในในคลิป Frieren อันที่แล้วอะเนาะมันเป็นมันเป็นปาร์ตี้หลังจากปาร์ตี้ใหญ่ไปแล้วอะจบไปแล้วนะครับ มันเป็นปาร์ตี้ที่สองแต่ส่วนตัวผมมองว่า <coughs> เท่าที่ดูเท่าที่ดูเนื้อเรื่องมาเนี่ย ผมว่ามันเป็น การ์ตูน มังงะ รักมหากาพย์อย่างนี้ดีกว่า ส่วนตัวนะ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนตีความสำหรับผมมันคือ เป็นอะไรเดี๋ยวนั่งนั่งสบาย มันเป็นมังงะเกี่ยวกับความรักชั่วนิรันดร์เพื่อนๆถูกปะหลายๆคนมองความรักไม่เหมือนกัน อย่างอย่างบางคนอาจอย่างน้องเอลฟ์ คุณป้าคุณยาย Frieren เนี่ย คือเขาเป็นเอลฟ์เขาก็ คือความรักเขาอาจจะไม่เหมือน คอนเซ็ปต์ของความรักอาจจะไม่เหมือนเราก็ได้ แต่แต่ แต่ด้วยทุกย่างก้าวที่เขา เดินย้อนประวัติ เดินย้อนรอยการผจญภัยของเขากับ ผมตีว่าเป็นพระเอกแล้วกันเนาะการเดินย้อนรอยของเขากับฮิเมลฮีโร่เนี่ย ซึ่งซึ่งซึ่งผมว่ามันมันทำให้เกิด หลายๆอย่างที่เขา ผ่านไปคราวที่แล้ว แล้วเขาก็ผ่านไปแบบ ไวๆผ่านไปไม่คิดอะไรเนี่ยพอมาผ่านผ่านประสบการณ์ครั้งที่สองแล้วเนี่ย ผมว่า มันจุดประกายความรู้สึก จุดประกายความคิด จุดประกายความ ความจะพูดความรักมันก็อาจจะเร็วไปแต่แต่แต่ผมว่ามันมีหินมันมี ประกายความรักเล็กๆอยู่ที่ว่ามันค่อยๆมาทีละนิดมาทีละนิดใช่ไหมฮะอย่างอย่างอย่างเพื่อนๆถ้าถ้าใครดูมังดูเมะนี่ก็จะเห็นตรงฉากของ ไอ้เขาเรียกอะไรวะหอนานาฬิกาฉากที่ฮิมเมล ให้แหวนแทบจะเป็นแทบจะขอแต่งงานเลยป่ะผมว่าคือคือ อย่างที่บอกอ่ะมัน มันเป็น มันเป็นความมันเป็นมังงะของของเรื่องความรักที่ว่า ต่อเนื่องยาวกันมาเป็น ร้อยกว่าปีอะถูกไหม นะฮะช่วงช่วงชีวิตฮีโร่คนหนึ่งอะมันมันก็ร้อยกว่าร้อยปีแล้วป่ะ แล้วก็จากน้องจาก คุณป้า Frieren ยาย Frieren ที่เขาไม่เคยเจออะไรมาเป็นพันสองพันปีอย่างเงี้ยพันกว่าปีอะ แล้วก็มาผ่านอะไรตัวนี้ซึ่งซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ชีวิตอันน้อยนิดของเขาอะถูกไหมครับจากร้อยกว่าปีที่เจอกับพระเอกแล้วก็ จากจากพันกว่าปีที่เขาอยู่มาเนี่ย คือคือประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแค่นั้น <coughs> ส่วนหนึ่งของชีวิตเนี่ยมันมันเติมเต็มมันจุดประกายความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับความรักใน <coughs> ในตัวเขาอะ แล้วหลังจากฮีโร่เราไม่อยู่แล้วอะ ผมว่ามัน มันเป็นมันเป็นกระจกสะท้อนให้เขาเห็น ว่าเขารู้สึกยังไงอะนะเออคือ เฮ้ยมันมันดีว่ะองค์ประกอบเรื่องนี้มันเยอะมากมัน ชอบอะคือคือหลงรักเรื่องนี้เลยอะผมส่วนตัวนะแล้วก็ที่พูดทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรหรอกใครใครใครที่ยังไม่ได้ซื้อเล่มสิบ นะครับชุดพิเศษเล่มสิบซื้อไปเถอะคุ้มแล้วมันจะจะหมดหรือยังก็ไม่รู้แล้วมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับใครใครที่เป็น ใครใครใครที่ฟังช่องผมยังไงก็ถ้าได้ฟังอันนี้แล้วตัวเองยังไม่ได้ซื้อหรือลืมซื้อเนี่ยก็ก็จัดซะคือคือมันดีจริงๆนะครับมันมันเป็น มันเป็นมังงะ สำหรับผมมันคือมังงะเกี่ยวกับความรัก ความห่วงใยของ ของสิ่งมีชีวิตสองคนที่ถึงคนหนึ่งจะไม่อยู่แล้วแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยก็ พยายามที่เพื่อที่จะให้ได้เจออีกสักครั้งหนึ่ง มันมันเป็นความห่วงใยที่เขาไม่คิดว่าเขามีแต่ว่าเฮ้ยมันมีอยู่ในร่างกายเขาอะเนาะ เออมันมันเป็นความรักอมตะแบบร้อยกว่าปี ที่ที่ที่ สิ่งมีชีวิต ตนหนึ่งแล้วกันจะจะรู้สึกถึงอีกคนหนึ่งถึงแม้เขาจะไม่อยู่แล้ว นะครับก็ ไปหาซื้อซะยังไงยังไงคลิปนี้เราไม่ได้ทำคลิปกันมานานเลยก็ มาถึงเลยผมก็จัดเลยนี่นี่นี่เครื่องเพิ่งแรงมาเย็นเองเพื่อนๆก็จัดเลยเพราะว่าตื่นเต้นกับชุดนี้แล้วก็ตื่นเต้นกับเล่มสิบที่กำลังจะมานะครับก็ Frieren คำอธิษฐานในวันที่จากลาชุด Special Edition เล่มแปดเล่มเก้านะครับขอบคุณครับ